ดีจ้าเพื่อนๆ ออกมาคือเก่า ฝนตกก็ได้มั้ง มาเบิ่งดอกคาโมไมล์พี่น้อง หอมหอม หลายค่ะ มาเก็บเห็ดนั่นล่ะ แต่ว่าเห็นดอกคาโมไมล์ เดี๋ยวสิมาเก็บอัน เอาไปอันเฮ็ดชาตากแห้งพี่น้อง นี่ล่ะคือดอกคาโมไมล์ คล้ายๆ ดอกเดซี่เด้อจ้ะ อันนี้คาโมไมล์จ้ะ ดอกคาโมไมล์ คาโมไมล์ก็สิออกน้อยๆ แต่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ดอกเดซี่พู้นยาว ดอกทุ่ง ดอกเดซี่จะเป็นก้านใหญ่ๆ ดอกเดียว อันข้อสังเกต คาโมไมล์สิเป็นช่อกิ่งออกจั่งซี้ ดอกเดซี่สิดอกใหญ่ๆ เป็นต้นเดียวเลยจ้ะ หลายหอมคักพี่น้องจ้ะ หลาย เดี๋ยวสิมาเก็บ แต่ว่ามื้อนี้สิเก็บเอานิดนึงจ้ะ เดี๋ยวสิมาเก็บอันวันหลัง เอาไปตากแห้ง เฮ็ดเป็นชาจ้ะ ดีคือหยังนี่ตัว คุณสมบัติ สรรพคุณ บ่แม่นคุณสมบัติ สรรพคุณ มีมากมายหลายอย่าง ศึกษาเอาพี่น้อง นี่ดอกคาโมไมล์จ้ะ ดอกแรก สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน เข้าป่าคือเก่า พุ้นจักรยานจอดอยู่พุ้น โดนแถวบ้านจ้ะ หนทางก็อยู่หั่นละ ไปหั่น เสียงรถอยู่ใกล้ๆ จ้ะ บ่ไกล บ่ไกลจากบ้าน ป่าติดบ้านเลยเด้พี่น้อง ออกมาหาเห็ด เดี๋ยวนี้ก็คือกำลังออกเห็ด อันนี้เห็ดหน้าแหล่ สีชมพูนี่พี่น้อง หวานดี มันกินได้หลายชนิดเด้ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดน้ำหมากกันล่ะ เรื่องจริง กินได้ แต่ที่เคยบอกว่าเห็ดน้ำหมากนั่นดอกแดงๆ สด ขายาวๆ น่ะกินบ่ได้ ดอกแดงๆ ขาแดงๆ ชมพูกินได้จ้ะ ที่เคยว่า ไปพี่น้องไปอีกได้สองดอกแรก กำลังเกิดตะมุตะมิเด้ เห็ดน้ำหมาก แกงแซ่บนี่พี่น้อง ตำแจ่วก็แซ่บ เห็ดน้ำหมาก ฝนตกใส่ติล่ะ เมื่อวานก็คือย่างมาอยู่ ก็คือบ่เห็นเห็ดมันปู <laughs> อีหลี เมื่อวานก็ย่างมาอยู่เด้ แถวนี้ อยู่ใกล้หนทางนี่ คือว่าแหล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่ใช่ว่าสิตาดีเบิด จ่มแน่ ไปเก็บเอาอยู่พี่น้อง ข้อยไปให้หมู่ เมื่อวานข้อยก็ไปให้หมู่อันฝรั่งอยู่แถวบ้าน ให้เพิ่นเกือบครึ่งโล ผู้เฒ่า คนบ่ค่อยขี้ถี่ของกินปานใดข่อยนะพี่น้อง ให้ได้ข่อยก็ให้ โอ้ เขาเจ้าตัดป่าเบิด ทับอันเห็ดพู้นอยู่ทางพู้น ตัดป่าหลายค่ะปีนี้ หลายมากเลย เป็นเกือบอัน เขาเจ้าว่าเกือบ 100 ไร่ แถวนี้เขาเจ้าเว้าฟังดอก เจ้าตัดไปขาย ขอนไม้เขาเจ้าตัดไม้มันทับของข่อยเต็มอยู่พี่น้อง ข่อยก็จะได้พีเอา ว่างๆ ข่อยสิพาผู้เจ้าไปป่าทางอันเมืองอื่น ข่อยถ้ารุ่น ถ้าน้องเขาก่อนพี่น้อง ถ้าน้องฮู้จักกัน เขาเจ้าอัน ผัวเขาเจ้าสิพาอันไปเก็บเห็ด รอให้เห็ดไอ้เผิ้งหวานมันเกิดได้หลาย ข่อยสิพาเขาเจ้าไปเก็บ แฟนเพิ่นขับรถบ่ไกลบ่ได้ เพิ่นเป็นนั่นหมอนรองทับกระดูก ย้านมันนั่นเส้นยึด ขับไกลบ่ได้ ขับได้แต่ใกล้ๆ เจ้าทับ แต่เก่ามันก็ เขาเจ้าตัดไม่ทับเห็ดข่อย โอ้โห ดอกใหญ่ แบบนี้หักไว้พี่น้อง คันบ่เก็บค่อยๆ เอ้า เกือบเหยียบเห็ด โอ้ย เหยียบมันบ่จัก เกือบเหยียบ อยู่ติดหนทางนี่เด้ มันบ่มีคนเห็น คือว่า อ้าว ฝรั่งมันบ่เห็นดอก เกือบเหยียบ อ้าว เหยียบหรือบ่ เกือบ เว้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละ นั่นน่ะ เอ้า นี่เด้ มันมุดอยู่ในหญ้า เอาแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ แต่เก่าบ่อึดอีหลี มันเขาเจ้าอันตัดไม้สิเคยว่ามันตัดไม้ ตัดไม้มันก็ทับแล้วว่ะ ทับตายเบิด จนได้เอาอัน สมัยนั้นจนได้เอาอันตังมาเก็บเอา โอ้ย เอาเหยียบไปนำมื้อนี้ คันดอกใหญ่มันก็คือว่ามันสิโผล่ขึ้น มื้อนี้บ่ไปไกล อยู่เลาะๆ บ้าน ข้อยพยายามสิบ่ถ่ายให้เวียนหัวพี่น้อง สิช้าๆ ที่สุด บางทีมัน เว้านี่เด้อ มันออนซอนเห็ด ฟ้าวนำเห็ดก็เลยกลับหัวกล้องไว โทษอีหลีพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยมักเว้าปานใดดอกพี่น้อง เว้านิดๆ หน่อยๆ เบิ่งคราวเดียว เขาเจ้าเอาอันนี้มันมาปกไว้ ข้อยยอมรับว่าข้อยเคยมาเอาอยู่แถวนั้น ตัดอันคุ้มไว้เบิดพี่น้อง คิดว่าก็คือว่าแล้วว่า <laughs> ก็เสียดายอยู่ มัน เฮาไปสิไปรื้ออันนี้ก็บ่ได้ ข้อยคิดว่าอยู่แถวนี้เต็มเหลือง เห็ดเหลืองนะ เห็ดมันปู ไปพี่น้องไปอีก เอาขึ้นมาให้เบิ่งชัดๆ พี่น้อง นี่เห็ดไส้เดือน มีถุงน่องข้างล่าง กินได้จ้ะ เห็ดไส้เดือนพี่น้อง แต่ข้อยบ่เอาพี่น้อง กินได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันดอกบาน เห็ดไส้เดือน เห็ดไส้เดือนพี่น้อง เห็ดขี้ไก่เดือน <laughs> ภาษาบ้านข้อย เห็ดไส้เดือน บางคนเพิ่นเอาไปนึ่งนะ เพิ่นเอาไปนึ่งจ้ะ แต่ข้อยบ่เก็บ มันบ่หลาย นึ่งแซ่บแซ่บหวาน ดอกใหญ่ค่ะ ว่าเห็ดกินได้ ได้เป็นเห็ดอิหยัง เห็ดอิหยัง บ่เอา เขี่ยให้เบิ่งซื่อๆ อยู่ในป่าแถวบ้านพี่น้อง แต่เก่าเห็ดเหลืองมันก็ออกแถวนี้นะ แต่ว่า คือว่าล่ะ ฝนตกบ่ทั่วหรือว่าทันได้เกิด ป่าแป๊ดเลยเติบแล้วก็พอได้เก็บกิน แต่ว่ามันสิหลายบ่ มันก็บ่หลาย แบบว่าได้เก็บขายพี่น้อง เขาเจ้าตัดไม้เบิด คือว่าจักหน่อยก็สิเมือพี่น้องจ้า คลิปสั้นๆ มื้อนี้อดใจบ่ไหวเลยเข้าป่าไง สูดอากาศนิดหน่อย อยู่ใส่เห็ดย่างจะว่าหีหลากนะ เขาตัดป่าสองฝั่ง เขาตัดป่าเบิด บ่มี ว่าไงนะเนี่ย เขาตัดป่า ทับเห็ดเบิด บ่มีดอก เห็ดเผิ้งก็มี เห็ดคันตะแล่นอาจสิพอมีเก็บ เขาตัดป่าสองฝั่ง ตัดหว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ตาย ป่าใดผู้บาดนี่ พุ้นแหละคลิปปั่นพุ้นละจ้า ข้อยพยายามช้าที่สุดเด้อเพื่อนๆ อย่าเวียนหัว พยายามช้าที่สุด เพราะว่าเห็ดมันกระจายจ้ะ เห็ดบ่ได้เป็นจุ่มเป็นจุ่มมันปานใด เพลินดีพี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บเอา บ่ค่อยเว้า <laughs> อึ๊บ ว่าคลิปบ่ยาวก็ยาวคือเก่าพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันเก็บได้เทื่อละดอก บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานเนาะ การเก็บเห็ดนี่พี่น้อง สิเก็บถืกใจเจ้าของก็บ่แม่นเด้ เทคนิคไผเทคนิคมันเด้ เอาอีหลีตั่ว ว่ากันบ่ได้เด้ ม่วนไผม่วนมัน ค่ะ ปล่อยซะ เอาดอกเดียว <laughs> ว่าคลิปสั้นๆ มันก็บ่สั้นแล้วนี่ เก็บเร็วบ่ได้เนาะ ย้านมันหัก ขามันบ่งาม สองดอกทุกคน สองดอก สามดอก โอ้ พี่น้องว่าสิเมือแล้วเด้อ เพราะว่ามานิดเดียว แถวหลังบ้าน เห็ดบ่ทันได้เกิดหรือบ่ทันนั่น เพราะว่าเขาตัดป่าหลาย คือว่าล่ะ บ่คือสมัยก่อน อีกจักดอกสองดอกสิเมือบ้านพี่น้อง ลม ย่างหนทางนี่ล่ะ พี่น้องว่าสิเมือเด้อ กำสุดท้ายแล้ว เมื่อยย่าง ดอกเกิดกระป๊อดกระแป๊ดนี่ พอได้กิน มาลุ้นกันว่าเห็ดเผิ้งหวานมันสิเกิดหลายบ่ เพราะว่าอันนั้น เขาเจ้าตัดไม้ พี่น้อง ขออนุญาตเมือเด้อพี่น้องจ้า กำสุดท้าย น้อยๆ หนึ่ง <sighs> พี่น้องจ้า เอ้ย เอาเหยียบ เหยียบ เหยียบเห็ด โอเคพี่น้องจ้า ขออนุญาตตัดคลิปไป อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เขาตัดป่ายาวลาดฟาดเป็นร้อยกว่าไร่ เขาเจ้าเว้าให้ฟังดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เด้อ